ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันอีกครั้งนึงสำหรับวันนี้ วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาทักทายสบายดีกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อนะวันนี้นำแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนตใบฟ้า แต่หวยใบฟ้ามาฝากพี่ฝากน้องนะฝากกับฝากกับ เอฟ ซี แฟนช่องกันคือเก่าเหมือนเดิมครับเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับเด้อ นะครับอ่า เป็นแนวทางตอนนั้นนะดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อความสนุกสนานดูไว้เพื่ออ่าเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทางช่องของเรา นะไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้นะครับได้นำแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แอดใบฟ้านะครับมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากงวดก่อน งวดก่อนเลขวิ่งเข่าหมดเด้อพี่น้องงวดก่อนรู้สึกรู้สึกว่าเลขวิ่ง อ่าน่าจะเป็นอะไรสามกับห้าหรืออะไรประมาณนี้แหละเข่าหมดพี่น้องอ่าเข่าทั้งบนทั้งล่าง อ่าห้าคือเข่าบนเอ้ยไม่ใช่ห้าก็เป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องสามก็เป็นหลักร้อยเข้าทั้งบน เข้าบนล่างล่างมันออกตัวไหนล่างล่างมันออก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเพิ่นให้มา <coughs> ที่สามกับเก้า เก้ากับสามสลับอ่าขออภัยพี่น้องจำบ่ได้เพราะว่า บ่ได้เอาอันนั้นมาครับบ่ได้เอาตำราบ่ได้เอาไอ้ ที่แล้วลงกระดาษแผ่นที่เขาลงคลิปเมื่อก่อนนะครับเนาะบ่ได้เอามานำเพราะว่าอ่าอยู่นอกสถานที่วันนี้มาอยู่ที่ร้านนะครับก็เลยอ่าบ่ได้เอาหลักฐานเดิมมาครับก็ ก็จะต้องไปสรุปนะครับมือสรุปจังสิเอาของของหลักฐานเดิมมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมบ่ลงดอกพี่น้องแต่จำได้นะเก้ากับสามของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับพลาดน้อยไม่ใช่ไม่เคยพลาดพลาดน้อยนะพลาดน้อย เอาครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับอ่า อ่าเป็นการแจ้งเตือนให้เพื่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับเนาะอ่าเบอร์เบิ่งกันแล้วกันนะนี่คือแนวทางของ ใบฟ้านะครับอ่าแคปตรงนี้ไว้ก็ได้พี่น้อง จะแคปตรงนี้ไว้ก็ได้นะพี่น้องเนาะ อ่ะ แอดขออนุญาตเขียนกันแล้วกันมันจะเป็นสั้นๆสั้นๆอะไรแหละครับ <laughs> แต่ไม่นิ่งมันไม่นิ่งแล้วพี่น้องนะขออนุญาตเขียนนะครับเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึง ดีก็ดูดูกระดาษเปล่าพี่น้องดูกระดาษอ่าดูกระดาษงวดก่อนก่อนไปอ๋อ งวดก่อนไปก่อนนะพี่น้องเนาะ อืมไม่ใช่ไม่ใช่งวดก่อนเรางวดงวดที่ผมลงคลิปไปแล้วเพราะว่าอ่ามันอยู่อยู่คนละทีนะครับกระดาษกระดาษนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ใบฟ้า ค่อนข้างสิบ่ค่อยมีสมาธิปานใดเด้อพี่น้องเนาะมันคล้ายๆกับว่าเป็นวุ่นๆวุ่นวายจังไดล่ะนะครับ อ่าสิบหก สิบหกทับเจ็ด ทับหกเจ็ด สามตัว สี่ ห้า <coughs> สองตัว อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ แนวทางของแอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเด้องวดนี้เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าสี่สามสอง สี่ห้าสอง สี่ ห้าสามนะครับสามสอง ห้าสองแล้วก็ห้าสามอ่า อ่าสำหรับสามตัวครับสี่สามสอง สี่ห้าสอง สี่ห้าสามนะครับ อ่า สำหรับสองตัวพี่น้องสองตัวมาเพื่อนให้มาที่สามสอง สามสี่ สามห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ นี่นี่ครับเอา <coughs> ดูไว้เลยพี่น้องเด้อดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับจะได้บ่พลาด อ่าสิ่งดีๆจะได้บ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆนะพี่น้องเนาะ บางเที่ยบางที่ลืมดีพี่น้อง อ่าขนาดผมว่าห้างเที่ยผมอ่า จื้อไว้คักแล้วมันเลขบ่น้อยตัวดอกพะนะว่าอ่า ไปเลือกเบิ่งลอตเตอรี่ของรัฐบาลพอดีฮอดแผงลอตเตอรี่เท่านั้นพี่น้องยากเสียตัวใดมีแต่ตัวมักๆบานพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับมีแต่ตัวชอบตัวมักเนาะก็เลยโอ้หางเที่ยก็พลาดหางเที่ยเขียนไว้แล้วนะครับว่าสิไปเลือกซื้อ บางเที่ยฮอดเวลาไปซื้อก็ลืมนะพี่น้องเพราะว่ามันน้อยตัวจังซี่นะครับอันนี้ให้แคปหน้าจอไว้เวลาสิซื้อจะคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็เปิดบริษัท อยู่ที่จังหวัดอะไรล่ะอ่ะ บ่บ่ขอบ่ขอเอ่ยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิว่าให้นะครับอ่าเพิ่นเปิดขายจำหน่ายสินค้าเกี่ยวเกี่ยวกับความสวยความงามเนาะ นะครับ อ่ะ เบิ่งแล้วไปพี่น้องอ่าดูดูดูดีๆนะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับ <coughs> มื้อนี้คงบอกบ่หลายเด้พี่น้องจักเป็นจังไดนะครับ อ่ะคำพูดคำจาบ่หลายมื้อจักสิว่าจังไดนะครับอ่า อ่าคือจะเว้าจังไดก็เว้าบ่ออกมันมันเป็นคล้ายๆค้างค้างคาคา มันเป็นกะอื้อกะอะมันเป็นจังไดผมเป็นบ่ส่วง <laughs> มันเป็นคือยัง อ่าสะลืมสะลือคือจังบ่ได้ถอนอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะว่ากันไปพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์กองกาฬสินธุ์เพิ่นก็เข้าดูเขาบ่อยพี่น้องที่ผมติดตามเพิ่นมาอ่าเสนอให้กับพี่กับน้องได้เป็นสื่อกลางเนาะ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับเข้าเป็นประจำโดยเฉพาะเลขวิ่งเพิ่นนะครับเลขวิ่งเลข เลขแลนเนาะเลขแลนเลขวิ่งเข้าดีแต่งวดก่อนมันรู้สึกว่าเพิ่นให้มาที่ อ่าเอ้างวดนี้ผมก็ลืมให้ตัวละพี่น้อง ไหนเนาะบัดเนาะเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อเขียนให้ก่อนโอ้ยผมลืมอีหลีพี่น้อง ลืมจริงๆเนี่ย <coughs> เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ลืมคักลืมแหน่พี่น้องเอ้ย เกือบ <laughs> งวดนี้สามกับห้าพี่น้อง อ่ะ วิ่งไปที่สามกับห้านะครับเด้อ เอายังพี่น้องก็ยังเป็นสี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวหาเบิ่งอันนั้นก่อนมันมียังบ่นะครับหรือว่า ผมได้เห็นว่าบ่ บ่แน่ใจปานใดนะครับไม่แน่ใจเท่าไหร่มันยังเหลือไม่เอ่ย อ่ะ <coughs> บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น ขออนุญาตเขียนให้เลยเนาะพี่น้องเนาะสามกับห้าวันนี้ โอเคพี่น้อง โอ้ยผมลืมจ้ะเกือบ เด่นตัวนี้ด้วยพี่น้องเด้อเด่นเด้อเด้อ นะครับ เด่นไปที่สามกับห้าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะแคปหน้าจอไว้ใครที่ชอบอ่าขยันใครที่ชอบแลนชอบวิ่งชอบยังก็ว่ากันไปพี่น้องวิ่งสามกับวิ่งห้าเด่นสามเด่นห้าอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับเลขวิ่งเพิ่นเลขเด็กเลขเด่นนะพี่น้องเนาะสำหรับอ่า อ่าสามตัวก็ให้มาที่สาม สี่สามสองสี่ห้าสอง สี่ห้าสามอ่าสองตัวสามสองสามสี่สามห้าห้าสองห้าสามห้าสี่ นะครับ ที่เพิ่นมักแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าที่เพิ่นชอบแห้งๆสังเกตว่าพี่น้องทั้งไปทั้งกลับนะครับเอาว่ากันไปพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับอ่า เจ้าของข้อมูลเนาะแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อ่าขอขอบพระคุณนะครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ อาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้องกะอุกากะเป็นจังไดบุนะครับอ่าบ่คล่องบ่ลื่นนะครับสำหรับมื้อนี้อ่าเว้าบ่ลื่นบ่คล่อง <laughs> นะครับเอ้า ให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคๆมันๆนะครับเฮงๆปังๆกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะไปจับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ